สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ ก็กลับมาพบกับหมอหมีอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ช่องหมอหมีเม้าท์มอยจะอัพคลิปทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ หมอหมีก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกคนได้ฟังกันครับ วันนี้หมอหมีจะมาพูดถึงเรื่องปวดศีรษะไมเกรนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับใครที่มีอาการปวดหัวไมเกรนเป็นๆหายๆนะครับแล้วก็มีอาการปวดเยอะนะครับรักษาไม่หายสักทีรบกวนการทำงานรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันครับลองมาฟังคลิปนี้ครับวันนี้หมอหมีจะมาแนะนำห้าเคล็ดลับดีๆในการป้องกันนะครับไม่ให้ปวดศีรษะไมเกรนครับต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับในห้าข้อนี้ถ้าทำได้นะครับรับรองว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสามารถป้องกันปวดศีรษะไมเกรนได้แต่ก่อนไปฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพในช่องหมอหมีครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าห้าเคล็ดลับนั้นมีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคไมเกรนกันก่อนนะครับโรคไมเกรนนั้นเป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังชนิดหนึ่งครับซึ่งพบได้บ่อยในวัยเจริญพันธุ์ครับแล้วก็พบได้ในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับว่าโรคไมเกรนเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับแต่ในทางการแพทย์เนี่ยก็เชื่อว่าเกิดจากสารสื่อประสาทในร่างกายนะครับในสมองของเราเนี่ยที่หลั่งผิดปกติหรือเกิดจากเส้นเลือดในสมองของเราที่ผิดปกติไปนะครับทำให้เราเกิดอาการปวดศีรษะขึ้นมาทำให้เกิดโรคไมเกรนขึ้นมาครับต่อมาแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเราปวดศีรษะแบบไมเกรนแล้วหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าโรคไมเกรนนั้นก็จะมีอาการปวดศีรษะที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของมันนะครับโดยส่วนใหญ่จะปวดแค่ซีกเดียวครับอาจจะเป็นซีกขวาหรือซีกซ้ายก็ได้ของศีรษะนะครับแล้วแต่ละวันก็อาจจะสลับข้างได้บางวันปวดซีกขวาบางวันปวดซีกซ้ายนะครับในระยะแรกก็จะปวดแค่ข้างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นมากๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนอาจจะปวดทั้งสองข้างก็ได้นะครับและลักษณะของการปวดจะปวดแบบตุบๆนะครับจะรู้สึกตุบๆนะครับบริเวณที่ศีรษะนะครับความรุนแรงของอาการปวดเนี่ยก็จะประมาณปานกลางถึงมากเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ยังมีอาการอื่นๆร่วมด้วยได้อย่างเช่นคลื่นไส้อาเจียนหรือว่ามีอาการชาตามแขนตามขาได้นะครับและบางคนก็อาจจะมีอาการเตือนมาก่อนนะครับมีแสงวิบวับวิบวับมาก่อนที่จะปวดศีรษะนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของอาการปวดศีรษะไมเกรนนะครับซึ่งจะปวดแตกต่างจากปวดศีรษะธรรมดานะครับปวดศีรษะธรรมดาก็จะการปวดจะเล็กน้อยครับไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็จะไม่ค่อยคลื่นไส้อาเจียนนะครับและอาการปวดจะปวดแบบตื้อๆซึ่งจะไม่ตุบๆแบบไมเกรนนะครับแล้วก็นอนพักสักพักก็จะหายนะครับแต่ไมเกรนเนี่ยก็จะปวดเรื้อรังมากกว่าการปวดศีรษะธรรมดานะครับถ้าใครมีอาการเหล่านี้ให้สงสัยไปเลยครับว่าเราอาจจะมีอาการของโรคไมเกรนแล้วก็ได้นะครับไมเกรนเป็นโรคปวดศีรษะที่เรื้อรังนะครับใครที่เคยเป็นก็ต้องรู้เลยครับว่ามันทรมานมากๆนะครับรบกวนชีวิตประจำวันรบกวนการทำงานของเรานะครับ วันนี้หมอหมีเลยจะมี ห้า เคล็ดลับดีๆนะครับมาแนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองว่าป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนได้แน่นอนครับเรามาดูกันครับว่า ห้า ข้อนั้นมีอะไรกันบ้างครับ ข้อที่หนึ่งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับมีงานวิจัยออกมานะครับว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสามารถป้องกันการปวดศีรษะไมเกรนได้นะครับใครที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนเรื้อรังรักษาไม่หายสักทีครับเริ่มหันมาออกกำลังกายนะครับรับรองว่าสามารถป้องกันปวดศีรษะไมเกรนได้ในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะเริ่มออกจากเบาๆไปก่อนก็ได้ครับอาจจะเป็นการวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานเบาๆหรือว่าการว่ายน้ำนะครับอ่าในเริ่มแรกในแต่ละวันเนี่ยก็จะออกอย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอแล้วนะครับแล้วก็ในแต่ละอาทิตย์เนี่ยอาจจะประมาณ สี่ถึงห้า วันก็พอนะครับเริ่มจากน้อยๆก่อนครับพอเราออกกำลังกายมาเรื่อยๆอาจจะเพิ่มความหนักความนานมากขึ้นนะครับนอกจากที่จะช่วยป้องกันไมเกรนได้แล้วเนี่ยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยลดความดันโลหิตนะครับลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะครับแล้วก็ป้องกันการเป็นโรคหัวใจได้นอกจากนี้ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงสดชื่นไม่เครียดด้วยนะครับดังนั้นลองหันมาออกกำลังกายกันครับรับรองว่าโรคปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยลดลงแน่นอนครับข้อที่สองพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยครับก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งในการกระตุ้นทำให้เกิดการปวดศีรษะไมเกรนขึ้นมาได้นะครับหลายคนนะครับตอนนี้ก็อาจจะติดการดูซีรีส์การเล่นมือถือหรือว่าเล่นเกมดึกๆดื่นๆนะครับทำให้การนอนการพักผ่อนของเราเนี่ยไม่เพียงพอนะครับส่งผลให้ไปกระตุ้นทำให้เรามาปวดศีรษะตอนเช้าปวดไมเกรนตอนเช้านะครับดังนั้นเราควรพักผ่อนให้เพียงพอนะครับในแต่ละวันควรนอนให้ได้อย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงด้วยกันนะครับนอกจากจะช่วยป้องกันปวดศีรษะไมเกรนได้แล้วนะครับยังช่วยให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนจากการที่เราเหนื่อยล้ามาทั้งวันตรากตรำมาทั้งวันนะครับทำให้ร่างกายของเราได้พักนะครับได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับทำให้ชะลอการเสื่อมโทรมของร่างกายของเราได้ด้วยนะครับดังนั้นการพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับอยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ข้อสามลดความเครียดนะครับมีงานวิจัยพบว่าความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนขึ้นมาได้นะครับดังนั้นเราพยายามอย่าไปเครียดมากนะครับพยายามหาวิธีคลายเครียดบ้างนะครับบางคนเนี่ยโอ้โหทำงานดึกดึกดื่นดื่นนะครับแล้วก็ใช้ความคิดนะครับใช้สายตาอะไรเยอะๆมีความเครียดนะฮะดังนั้นก็หาให้กิจกรรมอื่นทำบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับอ่านการ์ตูนเล่นกีฬาหรือว่าไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเครียดที่ลดลงนะครับอาการปวดศีรษะไมเกรนของเราก็จะลดลงด้วยนอกจากนี้ถ้าเราลดความเครียดได้นะครับพวกความดันโลหิตนะครับไขมันในเส้นเลือดของเราก็จะลดลงด้วยก็จะมีผลดีต่อร่างกายด้วยนะครับดังนั้นใครที่มีความเครียดเยอะๆพยายามหาวิธีคลายเครียดครับรับรองว่าอาการปวดศีรษะลดลงแน่นอนครับข้อที่สี่หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีแสงสว่างมากๆหรือว่ามีเสียงดังมากๆนะครับเพราะว่ามีงานวิจัยพบว่า เสียงดังๆ หรือว่าแสงสว่างจ้ามากๆเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นนะครับทำให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนขึ้นมาได้ครับดังนั้นเราควรหาพื้นที่สงบๆนะครับอาจจะเป็นห้องนอนของเรานะครับหรือว่าบ้านหรือห้องนั่งเล่นอะไรของเราที่เงียบๆนะครับแล้วก็พยายามปิดไฟหรือว่าหรี่ไฟให้ไม่มีแสงสว่างจ้ามากๆก็จะช่วยให้เราป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดศีรษะไมเกรนขึ้นมาได้ครับต่อมาข้อที่ห้านะครับรับประทานยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนครับต้องบอกว่าบางคนก็ทำทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายก็แล้วนะครับนอนพักผ่อนเพียงพอก็แล้วแต่อาการปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยครับก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะรับยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนมารับประทานนะครับต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับคุณหมอเขาก็จะเลือกชนิดแล้วก็ขนาดที่เหมาะสมกับเรามาให้รับประทานนะครับการรับประทานยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยปวดศีรษะไมเกรนลดลงได้เลยทีเดียวครับแล้วใครบ้างล่ะที่จำเป็นจะต้องกินยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนนะครับใครที่มีอาการปวดศีรษะไมเกรนบ่อยๆนะครับในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งขึ้นไปนะครับหรือบางคนที่มีอาการปวดไม่บ่อยแต่มีอาการปวดที่รุนแรงนะครับทำให้ทำงานไม่ได้หรือว่ารบกวนชีวิตประจำวันอย่างมากเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกินยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนนะครับและถามว่าเราจะต้องกินยาป้องกันไปยาวนานเท่าไหร่นะครับก็คือกินยาไปจนอาการปวดศีรษะเนี่ยสงบได้ประมาณหกเดือนนะครับสามารถหยุดยาได้ครับดังนั้นถ้าเราปวดศีรษะบ่อยๆรีบไปพบแพทย์นะครับเพื่อที่จะนำยาป้องกันปวดศีรษะไมเกรนมารับประทานนะครับและนี่คือห้าเคล็ดลับนะครับในการป้องกันปวดศีรษะไมเกรนครับต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับรับรองว่าสามารถป้องกันปวดศีรษะไมเกรนได้แน่นอนครับใครที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไมเกรนหรือว่าปวดศีรษะธรรมดาครับแนะนำว่าอย่าซื้อยาแก้ปวดมารับประทานเองนะครับเพราะว่าการรับประทานยาแก้ปวดที่เกินขนาดหรือว่ารับประทานยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ครับอาจจะทำให้ไตวายได้หรือว่าทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับดังนั้นถ้าเรามีอาการปวดศีรษะที่เรื้อรังแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ก่อนครับเพื่อทำการตรวจร่างกายซักประวัติหรือว่าเจาะเลือดต่างๆนะครับเพื่อได้รับการวินิจฉัยต่อไปว่าเราปวดศีรษะจากอะไรนะครับอย่าซื้อยามารับประทานเองนะครับใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับมาพบกับหมอหมีจะมีเรื่องเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันเรื่อยๆครับแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย